สวัสดีจ้า มาเจอกับยายตุ๋ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายตุ๋ยเดินออกไปเก็บผลไม้รอบเย็นจ้าพี่น้อง ก็ได้ราสเบอร์รี่นะคะที่เป็นตูดโบโบนะจ๊ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือโลแกนเบอร์รี่นะคะที่มีขั้วติด เดี๋ยวยายตุ๋ยจะล้างแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็จะเอาไปให้พ่อใหญ่ แล้วก็ยายตุ๋ยจะมากินด้วยนะคะ วันนี้จะมากินแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราสองคนจะกินแตกต่างกันเดี๋ยวมาดูนะคะ นี่คือของพ่อใหญ่นะคะ ของพ่อใหญ่ก็จะเป็นคัสตาร์ดแล้วก็เป็นครีมนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะไปป้อนแกจ้า
มาจ้า ตอนนี้เป็น ทียายตุ๋ยแล้วจ้ะ เมื่อกี้นี่ก็ไปป้อนพ่อใหญ่เสร็จเรียบร้อย ผลไม้ชนิดเดียวกันแต่ แตกต่างกันนะพี่น้อง ของพ่อใหญ่ก็จะกินเป็น ใส่กับครีมเนาะ ยายตุ๋ยก็จะใส่แบบเอา feel ที่แบบคล้ายๆกับกินผลไม้รสเปรี้ยว แต่จริงๆแล้วมันก็ มีรสเปรี้ยวเหมือนกันนะคะพี่น้อง เพราะว่าบางลูกก็คือ เปรี้ยวถึงเปรี้ยวมากเลยนะ เนี่ยลูก ราสเบอร์รี่ยายตุ๋ยเนี่ยโลแกนเบอร์รี่ยายตุ๋ยก็เก็บเอาแบบ ที่ มันยังไม่สุกมากพี่น้องจ๋าหามๆกินเบอร์รี่กับ พริกน้ำปลาอร่อยดี พ่อใหญ่บอกให้ยายตุ๋ยไปนั่งกินเป็นเพื่อน ยายตุ๋ยบอกว่าไม่เป็นไรก็คือ <laughs> ให้แกกินไปก่อนยายตุ๋ยก็ไปป้อนแก แกยังนอนอยู่ในเตียงพี่น้องจ๋า ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะมากินอยู่ในครัว นั่งกินคนเดียวก็เลยบอกงี้ วันนี้พ่อใหญ่งอแง เอาใจยาก ที่เอาใจยากเพราะว่า แกโดนเข็มฉีดวัคซีนเข็มที่6โควิดเข็มที่6เนาะ ยายตุ๋ยก็ ขอเขาบอกว่าฉันขอฉีดด้วยได้หรือเปล่าเข็มที่6เขาถามว่ายายตุ๋ยมีจดหมายหรือเปล่ายายตุ๋ยบอกไม่มีเข็มที่5ของยายตุ๋ยก็ เขามีจดหมายมา บอกว่าให้ยายตุ๋ยไปบุ๊ก ฉีดวัคซีนแต่พอดีเขามาฉีดให้พ่อใหญ่เข็มที่5เนาะ มาฉีดที่บ้านยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าฉันขอ ฉีดกับสามีเลยได้หรือเปล่าแบบว่าไม่ต้องไปบุ๊กไปฉีดที่คลินิกยายตุ๋ยบอกงี้เขาก็เลยทำให้ แต่เข็มที่6ยายตุ๋ยไม่มีจดหมายมา เขาก็เลยเช็คให้ยายตุ๋ยเขาบอกว่า คือเขาจะให้เฉพาะคนที่มีอายุ 75 ปีขึ้นไป จะได้เข็มที่6นะยายตุ๋ยก็เลยยังไม่ได้ฉีดเนาะแต่วันนี้พ่อใหญ่ก็คืองอแงที่ยายตุ๋ยบอกงอแงเพราะแกปวดพี่น้องปวดมาก ปวดยายตุ๋ยก็เลยเอาพาราให้แกกิน แกก็ไม่อยากกินพารานะพ่อใหญ่ บางลูกนี่เปรี้ยวมากเลยพี่น้อง เปรี้ยว ใครที่บอกว่าทำไมกิน ลูกเบอร์รี่กับพริกน้ำปลา อยากจะบอกให้ว่าบางลูกเนี่ยเปรี้ยวเปรี้ยวอยู่ยิ่งกว่ามะขามอีกพี่น้อง <laughs> เปรี้ยวมากเลย เบอร์รี่ยายตุ๋ย เนี่ย ก็โอเคยายตุ๋ยอยากจะกินเปรี้ยวๆ กินคำใหญ่ๆไปเลยพี่น้อง พยาบาลก็มาฉีดให้ที่บ้านเนาะฉีดให้พ่อใหญ่ เขาก็บอกว่าถ้า เป็นไข้หรือว่ามีอาการปวดมากก็กิน พารา แต่พ่อใหญ่บอกว่าฉันทนได้ฉันไม่อยากจะกินพารา พ่อใหญ่เป็นคนที่แบบว่าแอนตี้กับพารามากเลยพี่น้องยาพารานี่แกไม่อยากจะกิน แม้แต่ยาของแก ยาเบาหวาน บางครั้งแกก็ไม่อยากกิน แกจะโกงยายตุ๋ยเรื่องกินยาพี่น้อง คือเวลายายตุ๋ยเอายาให้แกกินแกจะเอาไป อมเอาไว้แล้วก็ไปซ่อนเอาไว้ใต้ลิ้นนะพี่น้อง คือยายตุ๋ยก็ไม่รู้นะว่าแกกลืนยาลงไปเนาะ จนตอนเช้ามาเวลายายตุ๋ยมาดูที่นอนแกก็ เห็นยาอยู่ข้างๆตัวแก ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกนะถ้าเธอทำอย่างนี้ เธอเป็นอะไรมาแล้วฉันไม่รู้เรื่องนะ ก็บอกแกแกบอกว่าแกกินยามา กินยาเบาหวานเนี่ยแกกินมาตั้งแต่ แกอายุ ย่าง40แกกินมานานมากพี่น้อง จน ตอนนี้จะ80แล้วคือเนี่ยเดือนหน้านี่ก็วันเกิดแกแล้วพี่น้องเดือนหน้า แกบอกว่าแกดีใจมากที่แกจะได้ฉลอง big birthday แกคือยายตุ๋ยก็ถามแกนะเกิด80ปีของเธอนี่เธอ อยากจะให้ฉันทำอะไรให้ แกก็เลยบอกว่าโห80เหรอปกติแล้ว80นี่จะต้อง big party แล้วนะต้องฉลองใหญ่นะ <laughs> แกบอก ยายตุ๋ยยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้แกเนาะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าแกออกไปข้างนอกได้ก็อาจจะไปทำบาร์บีคิว เพราะว่า ปีที่แล้วนี่ก็ทำบาร์บีคิว แต่ก็คงจะมีแค่เพื่อนๆที่สนิทแกที่จะมาเนาะ ก็ดูก่อนยายตุ๋ยยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรก็คือ วันที่19เดือนหน้าเนาะวันเกิดแก ตอนที่แก70แกก็ฉลอง birthday แก พอ80แกบอกว่าต้อง big party แล้วนะแกบอก บางลูกก็หวานพี่น้อง บางลูกก็ ยิ่งกว่ามะขามอีก เปรี้ยวจี๊ดเลย นี่ยายตุ๋ยมากินตอนเย็นนะพี่น้อง ไม่ได้สนใจว่า ตอนเช้ากลางวันนะพี่น้อง หรือตอนเย็น ถ้ายายตุ๋ยนึกอยากกินยายตุ๋ยก็กินบางครั้งยายตุ๋ยนึกอยากจะกินส้มตำ ดึกๆดื่นๆยายตุ๋ยก็ทำพี่น้องจ้ะ ช่วงนี้จะต้อง รีบกิน ช่วงที่มีผลไม้ พอเอาไปแช่แข็งแล้วก็คือ ขี้เกียจกินพี่น้องจ๋า ยายตุ๋ยก็จะทำแยม แต่ก็ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่แยมเพราะใหญ่ก็ไม่กินแยม ยายตุ๋ยก็นานๆทีเนาะเวลาจะ ใส่ขนมปังหรือว่าจะทำเป็นขนมอะไรต่างๆส่วนมากยายตุ๋ยก็จะเอาแช่ในช่องฟรีซเอาไว้เวลาอยากจะเอามาปั่นหรือว่าเอามา ใส่กับอาหารเช้า แต่ก็บางครั้งก็ขี้เกียจอะพี่น้องจ๋าก็เลยช่วงนี้ที่มีผลไม้สดๆอยู่ก็เลย ต้องรีบกิน คำสุดท้าย คำสุดท้าย <laughs> เปรี้ยวจี๊ดเลยคำสุดท้าย เป็นไงพี่น้อง เห็นยายตุ๋ยกิน มีใครอยากจะกิน เปรี้ยวๆบ้างหรือเปล่า สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วมาเจอกัน คลิปต่อไป ขอให้พี่น้องทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเหมือนเดิมนะคะ เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆจ้า สวัสดีค่ะ